บังเดี๋ยว
อาบังขายถั่ว
โอ้ ไม่แตกแล้วด้วย
อันนี้บังขายถั่ว เข้ามาเมืองไทยนี่ขายถั่วเลยเคยเห็นไหมขายพวกถั่วถั่วอะไรพวกเนี้ย คนคนไทยแนะนำบอกนู่นไปขายตรงเสาชิงช้าเลยเชื่อไหมไปแป๊บเดียวห้านาทีหมดเลย
ยังไงยังไง ทำไมทำไมถึงหมด
ไม่ได้ขายดีนะนกพิราบแดกหมดเลย เสาชิงช้านกเยอะ วันนี้เอาเอาเอา เอาเอาเอาของเอาถั่วมาให้ด้วย
ไหนถั่วไหนถั่ว โอ้โหบัง
นี่ปลูกเองปลูกเอง
ถั่วถั่วถั่วพันไหนเนี่ย
นี่อันนี้ปลูกเอง
มามาจากอินเดียเลยใช่ไหมโอ้ขอบใจมากขอบใจมาก
อินเดียจ้ะ
บัง ถั่วหรือมันแก้วอะ
ตัวตัวตัวพี่โตพี่โต
ฝักใหญ่จัง
เฮ้ยวันนี้มีอ้าวนู่นนู่นอ้าวเผลอแป๊บเดียวเอาหนวดกูไม่ได้แล้ว
โอ้สนจริงๆเลยโอ้ โอ้ มีอีแอร์เอาไว้ห้อยข้างบน
อ้าวไอ้จิ๊บมาเอ้ยแล้วกูก็ต้องมาใส่งานนะ
ไม่เป็น
คราวนี้ไม่เหม็นหนวดละเหม็น
ลิเก ลิเก
วันนี้มีของ มีของมาโชว์
มีมีอะไรมาบ้าง
อับดุลอับดุลเคยดูไหมอับดุลอับดุลอับดุล
เฮ้ย เคยเห็นแต่ของปลอม
ตามงานวัดกันเหรอ
นั้นนั้นของปลอมนี่ของจริง
ไอ้ยา
อันนี้ของจริงแน่นะ
เลือกใครมาก็ได้เป็นอับดุล มามามา
ผมครับผม
มามามาเลย
บังของแรงป่ะเนี่ย
แรงมาก
แรงมากนะ
ง่วงนอน
เอา นึกว่าเป่ามง
กลับบ้านนะกูยังไม่ได้นอนนะพระบิณฑบาตแล้ว ของเขาแล้วอับดุลเลยอับดุลเลยถามอะไรตอบได้
ได้
ถามอะไรตอบได้ตามพ่อมา
ตามมาแล้ว
อับดุล
เอ้ย
แม่คนนี้ใส่เสื้อสีอะไร
สีดำ
เฮ้ย หนักกระเป๋า
บัง รู้ได้ยังไงเนี่ย
เอาคนอื่นชี้ก็ได้
เฮ้ยเดี๋ยวจะจับหมุนเลยจับหมุนเลยเดี๋ยวหลอกหลอกกันหรือเปล่า อ๋ออ๋อ
ทำไมยอมหมุน อ่ะอับดุลเลย
เอ้ย
เอาเอาพี่พี่ชี้ดิพี่ชี้ดิอับดุลเลยตามพี่กันไป
ตามไปแล้ว
ตามไปเลย
ตามไปแล้ว
ชี้เลย นั่นที่เขาชี้น่ะอะไร
ลำโพง
อ่ะ
เฮ้ย
น่ะ
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
น่ะก็เก่งไง
เอาขอขอขออีกขออีกอยากอยากดูอีกบัง
อับดุลเลย
เอ้ย
ข้อที่สาม
อ่าโอเครู้เรื่อง
อะไร
กระซิบอับดุลอับดุล
เอ้ย
อับดุลเลย
เอ้ย
ตามมายัง
ตามมาแล้ว
นี่เสียงอะไร
ละหน้า
เสียงอะไร
ระนาด
หลานนาดพ่อ หายปี
บีบอับดุลทำไม
มึงตีกูทำไมเนี่ย
โอ้ โอ้
ข้อที่สามปีจะหายปี
อ่ะก็ปีอะไรอ่ะมึงจดให้กูละนาดอ่ะ
ไอ้ลิเกตัว
ไม่เอาละนาดอ่ะ
ลิเกตัวนี้ทนตีทนมือแล้วกัน
กูบอกกูบอกกูบอกให้เอาละนาดละนาด
อ๋อ
ยัง
ละละนาด
ยัง
ละนาด
ยังไม่ช่วยกูอีก
ละนาดอ่ะ
ขอโทษขอโทษอันนี้ของจริง อันนี้ของจริงเลยเดี๋ยวเป่าปีเรียกงู
เมื่อกี้แย่เล่นใช่ไหม
มันนี่แย่เล่น
เออที่เป่าปี่เรียกงูมีมีมาเลยเหรอบัง
เมื่อกี้ได้เห็นปีไหม
เออเออเออ
เดี๋ยวเป่าปีเรียกงูโชว์พระองค์ท่านเลย
เออเดี๋ยวบัง
หืม
เป่าปุ๊บขึ้นปั๊บเลย
เอางูขึ้นเลย
เอาอย่างนี้
ฮะ
วันไหนเดี๋ยวไปเป่าที่พระตำหนักให้หน่อย
ทำไม
งูไม่ขึ้นเลยช่วงเนี้ย มองอะไรล่ะบัง
จริงเปล่าพระมหอยเสีย
พระมเหสี แล้วเป่าปีเรียกงูเลยอ้าวอยู่ทำไมนะครับตบมือหน่อยเร็ว
เมีย บังบังบัง มีกุมารทองขายเปล่า
ไม่มีไม่มี เฮ้ยเฮ้ยไก่มามา
บัง อยู่ไหนนะ
ไอ้แน่
ไก่
เดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาดอีก
ไก่
บังไอ้แน่
บังไม่เอาไก่เลยบัง
อ๋องูงูงูกินไก่งูกินไก่
แสดงว่าอีเหี้ยมีผู้พิษ
ผูกผูกแน่นเปล่าเดี๋ยวเชือกขาดอีกนะ
โอ้ยอีหน้าเหี้ยบอกผูกงูอย่างเดียว อันนี้โชว์จริงอ่ะของจริงอ่ะ
อ๋อเมื่อกี้ออเดิร์ฟ
เมื่อกี้เนี่ยไก่ไก่งูมันจะกินไก่
ไอ้ย่าไอ้ย่าย่า เดี๋ยว
ไก่ไม่หลุด ไอ้บัง
เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เหี้ยเดี๋ยวไก่แดกหางงูไปแล้ว เอาตัดเข้าโฆษณาตัดเข้าโฆษณาก่อน ยังไม่เอาอย่างนี้ ตัดเข้าโฆษณาก่อน ให้นั่นนะเดี๋ยวขาดแบบกูอีกนะ
เฮ้ยดึงผิด
กูต้องใส่ได้อับดุลแล้ว
นี่ของจริง
อันนี้ของจริงนะ
ของจริง
เอาไหมสามสองหนึ่งเทสไป
เฮ้ย
ไอ้ยา
อุ้ยบัง
บังงูไม่หงายท้องอ่ะ
งูไม่พอ งูไม่พอ
ไอ้ยาอยากเห็นอยากเห็น
อีกรอบรอบนะ
อยากเห็นอยากเห็นอยากเห็น เฮ้ยโอ้โหบัง
บังเยอะๆหน่อยเยอะๆหน่อยเยอะๆหน่อย
เยอะๆนะ
บังบังเอาเอาอีกรอบนะ บัง งูไปไหนอ่ะ
งูขาดแล้ว
ทำไมงูขาดอ่ะ
งูขาดเหี้ยนั่นเขาตัด
ไอ้ชิบหายตัด
มันตัดหนวดงูด้วย
ตัดลิ้นงูไปด้วย
เดี๋ยว ที่มาเนี่ย